ย
ครับแต่วันนี้มาชกในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัม ก็ต้องขอยืนยันอีกครั้งครับเดือนกรกฎาคมนะฮะ พ่อบ้านไทยไฟท์โดยพี่พนาแล้วก็คุณสินนะฮะบอกว่าปลวกแดงเจอกันแน่นอนกับไทยไฟท์ปลวกแดง ซี เค ยู นี่ครับ
โอ้ก็เรียกว่าปลวกแดงเนี่ยเป็นเจ้าภาพมาหลายครั้งละนะครับ
ไปทุกครั้งปลวกแดงแตก
และก็ประทับใจทุกครั้งด้วย
โอ้โหพม่าล้อมไปหมดแล้ว
อ่าไม่ใช่
เอา
คนไทยก็เยอะ <laughs> คนไทยก็เยอะ
คนงาน คนงานเยอะมาก
เออ
อ่ะปิดเมืองแล้วครับวันนั้นอ้าวมาดูครับตรงนี้ก่อนครับที่อุบลอ้าว
อ่า
วัดโทครับกองเข้าน้อยครับ อ่าพักครับพักเบรกไว้นะฮะโอ้ไปถึงสองวิครับ มันโดนกล่องดวงใจโดนอีท่าไหนไม่รู้ฮะ
ครับ โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่า
อืม
กรรมการถาวรเอียงอุบลถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ
ต้องให้พักก่อน
ต้องให้พักก่อนนะครับ
แต่กรรมนี้กรรมการข้างเวทีครับแพทย์สนามมาแล้วครับ เข้ากระจับกล่องดวงใจของนักกีฬานักมวยต้องใช้ตลอดชีวิตดูภาพช้าๆว่าโดนท่าไหนยังไงนี่แน่ครับ
ดู โอ้
โอ
ย้
ยแข้งแท้โอ้
โอ้
ย หลังร้องโอ้ my god
โอ้ยหน้าเขียวหน้าเขียวหน้าหน้าเขียวปากสั่น
โอ้โห ถามหน่อยจะพกมาเยอะทำไม
อะไรนะ
พกมาเยอะทำไม
หรือว่ากระจับมันผิดไซส์
มันเล็กไปหน่อย
กระจับ
ดูภาพช้าๆเป็นไงหนึ่งสองสามถีบใช่ไหมเตะเปียงเขาให้โป๊ะ
โอ้โห
โอ้โหสาวๆร้องวาย
<laughs> เสียดายถ้าเกิดมันจะมันจะมันจะช้ำไปนะ
โอ้โหน้องโอบอก
<laughs>
น้อง ผมเล็ก
อาจจะต้องคลายหน่อยฮะ
ต้องพักหน่อยพักหน่อยพักไปหนึ่ง
ต้องคลายหน่อยต้องอาจจะต้องคลายแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืน
ฮะไปไปไปเก็บใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปดูใกล้ๆหน่อยฮะ <laughs> เอาไม่ต้องละ
<laughs> ไม่ต้องไปฮะ เดี๋ยวไปคลายไปแก้ไปเก็บใหม่
ไอ้ในช่วงที่เขาคลายกระจับนี่ขอไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมฮะ
เออไปไม่ต้องฮะกล้องส่องอยู่ฮะ
<laughs> ไม่ต้องเหรอฮะ
กล้องส่องอยู่เอาเดี๋ยวไปแท็บให้ดีแท็บให้ดี
อ่ะ
เขินฮะเขินฮะ
คือคือน้องโอนี่บอกว่า
ฮะ ก็เล็กกว่าเขาไง
ไม่ไม่คือใส่ไซส์เล็กสุดละ
อ่ะฮะ
กระจับมันมีหลายไซส์นะฮะกระจับมันมีหลายไซส์ <laughs> โอ้โห
เขา เขาอันนี้เราเมาท์มอยเรื่องกระจับครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ
ครับผม
กระจับเล็กกระจับใหญ่อยู่ที่ไซส์
กระจับ กระจับมีหลายไซส์อ่าน้องน้องโอนี่ไซส์เล็กสุด
อ่ะไซส์ ไซส์ โอ้โหไซส์เล็กสุดอันนู้นไซส์ใหญ่สุด
แต่ว่ามามาที่ไซส์ใหญ่สุด
แล้วแล้วเลยด้วยเมื่อกี้
อ่ะ
เตะโดนหัวเลย
ครับผม
หัวเน่าหัวเน่า ต้องดูต้องดูต้องเช็คนักกีฬาให้ดีครับ
<laughs> เออ แต่อย่าลืมนะครับว่าอุบลบ้านผมมีที่เที่ยวเยอะนะฮะอืม
ที่ไหนบ้างอะ
อ่ามีโขงจีอ่าโขงเอ่อเอ่ออะไรอะไรแม่น้ำสองสีใช่ไหมครับ
ของเจียม
มีผาแต้มมีผาชนะใดมีเสาเฉลียง
ครับ โอ้โห
แล้วก็อาหารการกินอีกเยอะมากนะครับ
อะไรบ้างเมื่อเช้าพาไปกิน
อ่า ก็ก๋วยจั๊บโบราณก็ไปพาไปกินแล้วอร่อยมากแล้วก็หมูยอหมูหยองหมูทุบหมูฝอย
โอ้ยสุดยอด อันนี้ต้องอร่อยเลย
เป็นของฝากเมืองอุบลเลย
คืออยากจะบอกว่าใครมาก็ขอให้มากินนะอาหารที่นี่อร่อย
ครับ นี่
คุณนพรวาทินนะ
ดรนพรวาทิน
ครับ
แล้วก็คุณนายนะครับ
กับภริยาท่าน
อ่าแล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
อ่ะปรบมือ ปรบมือแม่ไม่เป็นนักมวยไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน
ครับผม
เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตลอดชีวิตนะฮะ
ถูกต้องครับ
อ่ะขอโทษขอโพยแล้วสู้กันใหม่ครับนี่ฮะน้ำใจนักกีฬา
อ่ายอดเยี่ยมนะครับสู้กันต่อไปนะครับ ยกที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับสู้กันต่อนะครับ
ลักษณะว่าพกหมูยอวนมาด้วย
<laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะครับคนอยู่บ้านไกลนะครับ
ครับ
ทางออนไลน์ก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook แฟนเพจนะครับของฝากเมืองอุบลมิสเตอร์ปองฮะ
สั่งสั่งว่ายังไงสั่งสั่งว่ายังไง
ของฝากเมืองอุบลมิสเตอร์ปองครับ
อ๋อจะเจอเลยใช่ไหม
เจอเลยเจอเลย
อ๋อห้ามไถนาห้ามเข็นนะฮะขอโทษทีที
สองเก้าไม่ได้ครับสองเก้าไม่ได้
ครับผมโดยตามกติกา muaythai เราครับ มาครับ โมฮัมหมัดมาดี้ครับ มาดี้เจอกับน้องโอ คู่นี้บอกเลยว่าคู่ขี้สูสีแน่นอน เล่นกันเจ็บๆเล่นกันหนักๆครับ
เตะขวานะครับมาดิ
มาดี้สิบแปดปีครับน้องโอยี่สิบสี่ปี
สิบแปดปีนี้ใส่ไซส์ใหญ่สุดเลยครับ
เอ้ากำลังโต
โอ้กำลังโต
เด็กกำลังโต
โอ้เด็กกำลังโตโอเค
อ่า
เข้าใจได้
ฮะ
ระวังขึ้นนะครับ เตะขาครับแม่พยายามจะบวกหมัดคืนครับ
ความห้าวความแข็งแกร่งมาดี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ
แม่พอพอบอกเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเจอน้องโอบอกว่าถ้าเกิดหน้ายับเนี่ยไม่ไม่ไม่ให้ไปเที่ยวมิกหกหก
ทำไมฮะ อ๋อ
ระวังตัวแจเลย
อ๋อ อวนไปได้เสียโฉม
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับไปไงเขาก็ต้อนรับเราครับ
อ่า เตะ
ขอให้ผลให้ชนะเป็นพอครับ โอ้ครับมาดี้แกหลบสายตาดีฮะ หลบหลีกได้ยอดเยี่ยมครับลูกนี้ ต่างคนต่างเกรงต่างคนต่างระวังอยู่แล้วครับยกแรก
ขอแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้ซ้ายสวยครับลูกนี้ เป็นไฟแรกครับที่น้องโอถอยหลังฮะปกติเดินหน้าค่าลูกเดียวครับ
ก็กลัวหน้ายับไงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเฮียมอแล้วก็เสียหน่อยไม่เข้าร้าน เตะซ้ายครับ
ร้านอะไรนะชื่อชื่อร้านอะไรนะเสียหน่อย
มิกมิกหกหก
อ๋อบิ๊กบิ๊กเหรอ อ๋อผมไปไม่ได้แล้ว ผมสมอล โอ้โหเตะขวาสวยโอ้ยดูฮะดูความเขี้ยวของแกครับเป็นมวยฮะจับแล้วดึงลากออกมาห้ามตัดเชือก
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหนึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงแก่นศักดิ์สอพจิตลูกเนี้ย
โอ้โหตอนนี้อยู่อเมริการวยไปแล้ว
ใช่ฮะก็เป็นคนเผยแพร่ muaythai ครับหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายแล้วแม่ขวาไม่ตามครับเตะขวาได้ครับมาดิ
โอ้ มาดิแกหมัดยาวครับ ช่วงยาวกว่าหมัดช่วงชกนี่ยาวกว่าเห็นได้ชัดแล้วครับ เป็นงานคิดหนักนะครับโอ้โหวางแข้งซ้ายสวย อ่ะหมดยกแรกครับพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับต้องเช็คกระจับไหมไม่ต้องนะ
อ่ะไปคลายกระจับนิดนึง
ครับครับ มาดูภาพช้าๆนะครับ ยกแรกที่เกิดขึ้นครับ วางแข้งขวาเจาะล่าง
พยายามจะบวกหมัดคืนนะครับมาดี้ครับเนี่ยครับจังหวะฮุกซ้ายทำได้สวย เหลือขาเดียวนะครับทางด้านของน้องโอครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนโรงพยาบาลผิวหนังอโศกและก็สถานีโทรทัศน์ช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับอ่ะ
มาแล้วครับยังไม่เข้าที่
ครับผม
ผมบอกให้เต็ปเอาไว้ ต้องเต็ปอย่างเดียวฮะอย่างนี้ใส่ไม่ได้ก็ต้องเต็ปแล้วฮะ
คือบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องพกมาเยอะก็ได้นะ
ครับ
อ่า
เออมันคือของมันใหญ่อะนะ
คือจริงๆแล้วแถวบ้านผมมีข้าวต้มมัดให้กินเพียบเลยไม่ต้องพกมา
ไม่อันอันนี้เข้ามาอุบลไง
มาอุบล
นึกว่าหมูยอมั้ง
อ๋อ
พกหมูยอมาด้วย
อ่านี่ครับ ก็มีผอนะครับผอยะผอยะ
อ่า ณัฐพล
อ่า
อ่าพอยางเรา
ครับผม
ครับแม่สบายใจเลยคนนี้
สบายใจนะครับไม่ต้องพกมาเยอะ
<laughs>
ไซส์เล็กก็ได้
แม่ต้องบอกว่าสำคัญครับเรื่องนี้นะฮะต้อง safety นักกีฬาของเรา
คือตอนนี้คุณเจ้คุณโจ้มหาเฮงเนี่ย
ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำค่ายมวยต่อไปหรือเปล่า
ทำต่ออยู่แล้วชนะเนี่ยวันนี้ชนะ
อะไรนะฮะ ชนะ
ชนะแต่ต้องทำต่อ
ชนะแบบชนะแบบจะทำต่อดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ควรจะทำต่อ
อ่า
เพราะว่าเป็นมวยเลี้ยงค่าย
โอ้เหรอมวยเลี้ยงค่าย
ครับ มวยเลี้ยงค่ายครับ มวยสร้างครับมวยสร้าง
สร้างหนี้สร้างสิน
<laughs> ป้าบออ่าตามต่อยกที่สองครับ มาดูครับคู่นี้มาดี้กับน้องโอโอ้วางแข้งขวาสวยครับ
อ่า
นี่ครับหมัดนี่อันตรายนะครับสำหรับมาดี้ครับไอ้ยาวจริงๆครับหมัด อยู่ที่การแก้ของน้องโอนะครับแข้งมีไหมโอ้ยแข้งขวาหนักครับ
ขวาขวาขึ้นไปนะครับต่อยลำตัวแล้วก็แทงเข่าขวาครับ เนี่ยครับ อ่า
ช่วงชกของมาดี้สูงครับเพราะนั้นเป้าใหญ่ลำตัวได้ครับ
ถูกต้องครับ
ต่อยลำตัวได้ฮะ
อ่าแต่ว่ามาดี้ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากไฟแรกที่เราเห็นครับโอ้ยเหวี่ยงหมัดมาจากพะเยานะครับอ่า
โอ้ไม่จับด้วยจับโชว์ด้วย
เนี่ย <laughs>
โอ้ยของเขาไม่ธรรมดา โอ้โห แม่ดูนี่หมัด
เหมือนเหมือนเหมือนได้ยินผู้บรรยาย
ครับหมัดเบี่ยงควายไม่โดนนะเมื่อกี้นี้แม่โอ้ยวางแข้งขวาสวยครับ ตอนนี้ซี่โครงซ้ายของมาดี้แดงเถือกมาแล้วครับ
อืม แม่มาดีวันนี้ทำ พอมาอุบลเนี่ยแกรู้ว่าอุบลสาวงามเยอะนะครับแอคเลยครับโอ้ยเตะสูงไปหน่อยครับน้องโอครับ
เรียก เรียกว่าตังครับ
น้องโอ น้องโอไม่ต้องมาจับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องดึง
อ่า
เรียกว่าต่างคนต่างสุขุมขึ้นแล้วครับยกนี้
อ่า เตะพับในครับน้องโอ มาที่ใครโอ้โหหมัดขวาไม่โดนนะครับ อ่าหมัดหนึ่งสองน้องโอก็บวกหมัดคืนครับ โอ
โอ้ย้ โอ้ยคอพัดเชือกครับโอ้ย โดนลูกไหนอย่างไรครับโอ้ยฟื้นไม่ฟื้นครับมาดิ
กับปั้นขวาครับ
หัวลอดออกนอกเชือกครับ แปดแล้วครับ เอาแล้วครับไหวไม่ไหวตาลอยลุกขึ้นขึ้นเรียบเรียบเรียบ
ร้อย
รอ What happened? What happened? ผมเป็นอะไรฮะ
เนี่ยครับยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
เห็นไหมครับโอ้แสดงว่าหน้าหน้าใสๆเดินเข้า
ดูฮะ อืม อย่างนี้อย่างนี้ไปได้สิ
มิกหกหกได้เลย
โอ้ และดู และดู ดูแลฮะ โดนอย่างไร โดนยังไง
แลกหมัดกันครับแลกหมัดกันสายไปก่อนนะครับแทงเข่า
โดนยังไง ชุลมุน ชุลมุนอยู่
โอ
อุ้ย้
ยโดนหมัดขวาเนี่ยครับ
อุ้ย
ขวาเข้าไปคางครับ
ขาพับเลยอะ
ขวาเข้าไปคางครับ เดี๋ยวดูครับไอ้ไอ้ชุลมุนตรงนี้ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
แล้ว แล้ว
ดูหมัดนี้ครับ
แล้วขวา
ซ้ายไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวมารอดูขวาครับ รอดูขวาครับรอดูขวาครับขวาหมัดนี้แหละ
มายัง มายังมาแล
ขวาหมัดนี้แหละโอ้โห
้ว โอ้ย อับดุลเอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
หมัดรู้จัก
รู้จัก
โอ้โหดูฮะ
เรียบ เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยทิ้งไปทั้งไหล่นะครับ
เรียกว่าคางครึ่งหนึ่งปากครึ่งหนึ่งจมูกครึ่งหนึ่งคอพาดเชือก
โอ้โหดูฮะ
โอ้ย นี่ครับโอ้ยคนถ่ายก็ถ่ายดูที่นี่นะ
ครับ
ดูดิฮะถ่าย ดูฮะคนถ่าย
คือคือเก็บงานก่อนเก็บงานก่อน
สำหรับผู้ชนะครับ The winner is น้องโอ ชอห้าพยัคฆ์ from Thailand อ้าวโอ้โห สุดยอด ปรบมือนะฮะ ให้กับโมฮัมหมัดมาดี้ด้วยเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย